ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามคุณพีรวิทย์เลยค่ะว่าเอ้ยมันเรื่องจริงไหมที่เอกสารโอนเงินแล้วคนรับเงินเนี่ยก็คือคุณพีรวิทย์
มติของเราได้ถูกเปิดเผยไปเนี่ย ก็มีการนัด เสียงผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็ขอให้กลุ่มสิบหกได้มีมติทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าตัวออกมายอมรับว่า เรื่องจริง
นะครับก็
อา
จริงนะแล้วก็บอกด้วยว่า
ตรงนี้ก็ก็คือเราก็ยอมรับเพียงแค่น้อยนะครับ
คนที่โอนเงินให้คุณพีรวิทย์เนี่ยก็คือ
เราก็คงจะต้อง
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยค่ะ
ก็บอกเลย
ใช่แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐด้วย
ในขณะที่ยืมนะ
ในขณะที่ยืมเพราะว่าถ้าถ้าดูจากตัวสลิปที่ออกมาค่ะ
ครับ
มันจะระบุว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ในช่วงนั้นแล้วก็ถามว่ายืมไปทำอะไร คุณพีรวิทย์บอกว่าก็ยืมเงินไปลงพื้นที่ แล้วเมื่อเงินเดือนออกก็จะคืนให้กับร้อยเอกธรรมนัส
อ๋อ
แล้วก็บอกอีกเพิ่มเติมอีกนะว่ายอดการยืมล่าสุดคุณพีรวิทย์ยังไม่ได้คืนเลยนะคะ
อ๋อ แต่
ตั้งแต่ครั้งนั้นนะคะ
ไอ้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี้ย ยังไม่ทันคืนเลยหลุดออกมาก่อน
ใช่ ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณพีรวิทย์หน่อยค่ะ
อา
ถ้าใครติดตามทาง ทางผมทางทีวีหรือการออกรายการอะไรต่างๆถึงความสัมพันธ์ของผมกับท่านผู้กองธรรมนัสเนี่ย ซึ่งผมชื่นชมท่านอยู่แล้วเพราะว่า ผมเองก็บอกผมเป็นนักการเมืองตัวเล็กๆเวลาเงินทองขาดมือผมมีการหยิบยืมกันบ่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงก็มีการยืมแล้วก็คืนแล้วก็ยืมกันหลักแสนหลักล้านครับไปเสร็จล่าสุดเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าจะเปิดเผยเนี่ยเปิดเผยให้หมดจะเห็นว่า อ่าที่บอกลายหลุดเนี่ย ตัวสลิปอันนั้นน่ะมันก็คือ ล่าสุดเลย ยังไม่ครบเดือนเลยครับผมก็ยังไม่ได้คืนท่าน
อืม
อืม คือคุณพีรวิทย์บอกว่าอันที่หลุดออกมานั้นคือล่าสุดยังไม่ครบเดือนแล้วยังไม่ได้คืน
อ๋อ ก็คือปกติเนี่ยว่า ก็บอกเงินเดือนออกถึงจะคืนแต่อันนี้คือเหมือนกับยังไม่ถึง
ค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาคืนไง
ยังไม่ถึงเวลาคืน
ก็เลยยังไม่ได้คืน
ค่ะ ทีนี้ไปดูเรื่องของความสัมพันธ์กันหน่อยไหมคะคือผู้สื่อข่าวเนี่ยถามต่อนะว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับทางร้อยเอกธรรมนัสต่อจากนี้เนี่ยจะถือว่าขาดสะบั้นกันต่อหรือไม่
ครับ อืม
หลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสพาดพิงกลุ่มสิบหกด้วยถ้อยคำที่รุนแรงนะคะ คุณพีรวิทย์บอกแบบนี้บอกว่าส่วนตัวยังรักและเคารพร้อยเอกธรรมนัสเหมือนเดิม
อ๋อ
ส่วนร้อยเอกธรรมนัสอยากจะคบตนต่อหรือไม่ ก็ต้องไปถามร้อยเอกธรรมนัสเอง
อ๋อ แต่ส่วนตัวยังเคารพ
ค่ะ
อา แต่อยู่ที่ท่านแล้ว